Club Friday Show.
แล้วมันมีแบบข้อตกลงไหมที่แบบเอ้ยเราไม่ปิดบังก็ได้เราไม่ปิดบังเปิดเผยทุกอย่างแต่ว่าอย่าโพสต์ภาพคู่นะเราถ้าเธอโพสต์อย่าแท็กฉันนะอะไรเงี้ยมีไหม
จริงๆผมไม่เคยบอกเขานะแต่ก็
แล้วถ้าเขาทำ
ถ้าเขาทำผม
ซึ่งมันไม่ได้เป็นเรื่องผิดนะแต่หมายความว่าถ้าเขาจะโพสต์อ่ะ
อืม
ถ้าเขาทำผมไม่ได้ว่าอะไรนะ
อือหือ
ผมไม่เคยต้องมานั่งแบบว่ามานั่งกำชับว่าอย่าอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ
อืม
อือหือ
แต่คือด้วยความที่เขาเป็นคนนอกวงการเนี่ยคือผมก็คุยกับเขาว่าเนี่ยถ้าเปิดตัวมันจะเริ่มมีคนขุดคุยนะมีคน
ชีวิตจะวุ่นวาย
มาวุ่นวายกับชีวิตนะคุณพร้อมหรือเปล่าที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วผมก็ไม่อยากให้เขารู้สึกว่าสมมติมีเรื่องอะไรขึ้นมาเนี่ยผมไม่อยากให้แบบจะต้องเป็นข่าวทำให้เขาเสีย
อือหือ
อืม
ผมไม่ได้ปิดเลย คนรอบข้างรู้หมดเดินไปไหน ก็เดินด้วยกันแต่ว่าผมแค่ไม่ได้เปิดกับสื่อเฉยๆ
อืม แสดงว่าปัจจุบันก็มีคนที่คุยกันอยู่
ก็มีคนศึกษากันอยู่ครับ
อืม
อืม
แล้วคนนี้ล่ะครับเจอกันยังไงฮะ
เจอกันเมื่อ3 ปีกว่าที่แล้วพอดีผมไปงานแต่งงานเพื่อน ที่อเมริกาครับ
ค่ะ
แล้วผมก็เหมือนไปคนเดียวแล้วผมก็อยู่เหงาๆไปเที่ยวนิวยอร์กคนเดียวเดินเล่น
ค่ะ
ไปคนเดียวเหรอ
เที่ยวคนเดียวไปบอสตัน
โอเคอยู่เนาะ
ไปเยี่ยมเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช้เวลาอยู่กับตัวเองเยอะมากคือช่วงนั้นผมก็โสดไม่มีใครนะครับ
อืม
คือผู้หญิงคนนี้ผม follow IG เขามาหลายเป็นปีแล้วแหละ
อืม
แล้วก็แบบผมก็เห็นว่าเขาน่ารักดีนะแต่ผมไม่ได้ทักอะไรไป
เดี๋ยวนะ follow IG เขาคือรู้จักปะ
ไม่รู้จักส่วนตัว
อ้อเหรอ
ก็คือเจอแบบเหมือนสไลด์ไปเรื่อยอ่ะ
อยู่ดีๆมันก็เด้งขึ้นมาแล้วก็ follow คนนี้ดีกว่าอย่างเงี้ยเหรอ
คนนี้น่ารักดีนะผมก็ไป follow เขาผมก็ไลค์รูปเขาอะไรเงี้ยจนกระทั่งวันหนึ่งเขาก็ไลค์รูปกลับพอเวลาผ่านไปที่นิวยอร์กอยู่คนเดียวผมก็เริ่มรู้สึกว่า
ค่ะ
ผมอยากคุยกับเขา
แปลว่าไม่ได้รู้จักอะไรเลยคือคนแปลกหน้าที่เห็นกันใน
อืม
Instagram ไปมา
จริงๆเคยเจอเขาทีหนึ่งที่โรงพยาบาลเขาแค่เดินสวนกันเฉยๆ
เฮ้ย
แล้วเขาไม่เห็นผมนะแล้วผมก็เห็นเขาสวยดีนะ
เออแต่นี่แหละที่แปลก
ครับ
คือการคนเราเจอกันในโลกโซเชียลเนอะคือใน IG แล้วอยู่มาวันหนึ่งเห็นเขาเดินผ่านในโรงพยาบาล
ใช่
ซึ่งตอน follow เอาจริงนะ ชอบคือว่าสวยดีอย่างเงี้ยเหรอ
สวยดีนะฮะไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ยดูร่าเริงสดใสดูเป็นคนทำงานพอเราได้มาเจอในชีวิตจริงที่เขาเดินผ่านเนี่ยผมก็รู้สึกตื่นเต้น
follow ดีกว่า
เฮ้ยสวยเหมือนคน
อ๋อ
สนยุก
ที่เราติดตามมา
เดินผ่านสนยุกแล้วสนยุกตื่นเต้นว่ะ
เออ เดินผ่านแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้ทักกันใช่ไหมคะ
แต่ไม่ได้ทักกันจนกระทั่งที่พอผมไปอยู่นิวยอร์กเนี่ยผมก็ ทัก DM ไปหาเขาเพราะผมก็เห็นเขาไลค์รูปผมเรื่อยๆ
ค่ะค่ะ
ผมบอกว่าเนี่ยเราก็ไลค์รูปกันไปไลค์รูปกันมาบ่อยแล้วนะ
ค่ะ
แบบผมกลับไปเจอกันไหมครับอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็ชัดเจนเลย
ก่อน
แล้ว
ใช่
หน้านั้นเคยคอมเมนต์คุยกันไหม
เออคุยกันไหมคะ
ผมเคยแซวเขาบ้างอะไรเงี้ยแซวนิดๆหน่อยๆไม่ได้มีอะไรครับ
ค่ะ อืมอืม
จนกระทั่งก็จังหวะนั้นเนี่ยผมก็บอกผมอยู่นิวยอร์กนะเอาอะไรไหม
อ่า
อยากฝากซื้ออะไรไหม
นั่นแหละคือประเด็นแหละว่าอ่า
ประเด็นเราหาเรื่องเปิดอะอยากคุยกับเขาอะครับ
ค่ะหาเรื่องเปิด ค่ะค่ะแล้วเขาฝากไหมคะ
เขาตอบว่า
ผมก็บอกว่าเนี่ยกลับมาเจอกันนัดเจอกันไหมอะไรเงี้ยเขาบอกได้ได้ได้อะไรเงี้ย
แค่นั้นเอง
ค่ะ
ประมาณนั้นก็นัดเจอ
พอได้เจอตัวจริงได้คุยกันจริงๆเป็นไง
คือผมรู้สึกว่าตัวเขาในโซเชียลกับตัวจริงอะเหมือนกันมากผมรู้จักเขาตั้งแต่เขายังไม่รู้จักผมแล้วพอได้คุยได้รู้จักกันเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นคนสดใสมากร่าเริงมากเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกว่า เอาพลังงานดีๆมาให้เรา
ซึ่งยังรู้สึกแปลกใจอยู่ดี
จริงมันเป็นวิธีการเจอกันที่แปลกนะ
ที่แปลกดี
เขาตกใจไหมอ่ะอยู่ๆแบบสนยุกต์คือต้องยอมรับความจริงนะว่าบังเอิญเป็น
อืม
ค่ะ
สนยุกต์อ่ะ คือผู้หญิงทั่วไปแล้วอยู่ดี
อยู่ดีๆมากด follow เราก็แบบเฮ้ย
อืม
อ่า
ใครมา follow เราได้ไงอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
ค่ะ
คือด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนสวยอยู่แล้วเคยเป็นแฟนกับดารามาแล้วแหละเขาเลยไม่ได้ตื่นเต้น
อ๋อ
อะไรขนาดนั้น
อืม
ตอนให้ที่เป็นแถวนี้ตื่นเต้นตายชักเลยเนาะ
โอ๊ยหัวใจวายตายหมดแล้วเนี่ย
<laughs> ก็เลยเริ่มคุยกันแบบเจอตัวกันจริง
ก็เริ่มเจอตัวกันจริงๆครับผมก็ค่อยเป็นค่อยไปมากๆคือผมพลาดมาเยอะแล้ว ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้กลัวความรักนะแต่ผมก็อยากศึกษารู้จัก
ๆอืม
เขาจริงๆก่อนที่จะใช้เวลาร่วมกับเขาก่อนที่จะแบบจะตัดสินใจทำอะไร
ใช้เวลา
ข่าวรอบข้างมีผลต่อความสัมพันธ์ไหมคะเช่นเฮ้ย ต้องเจ้าชู้แน่เลยอ้าวเห็นข่าวเป็นเกย์หรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้มีผลต่อตัวเขาบ้างไหมคะ
ผมว่าไม่มีฮะ
อืม
เพราะว่า เวลาเขามาถามเนี่ย สมมติเขาไปได้ยินอะไรมามีคนมาเล่าอะไรให้เขาฟังเขาก็มาถามผมตรงๆ
ค่ะ
เขาเปิดกับผมมากๆครับ
มันก็
อืม
ผมก็
จะมีเรื่องของผู้หวังดี
คือเขาเข้าใจแหละว่าแบบโอเคเราอยู่จุดนี้มันก็มีคนพูดถึงเรามากมายถ้า มาคุยกับผมเนี่ยผมก็พูดตามความจริงครับ
ตอนนี้ใช้เวลาศึกษากันมาถึงวันนี้นานหรือยังคะ สักประมาณ
ประมาณ3 ปีกว่าแล้ว
3 ปีแล้ว
ครับ
มี plan ในการที่จะแบบจริงจังแต่งงานอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ดูแบบเออ
ผมจริงๆผมเป็นคนจริงจังกับเรื่องนี้มาตลอดนะคือเวลาผมคบใครผมก็คาดหวังว่าอนาคต
อืม
จะมีร่วมกันไม่เคยมีความคิดว่าก็คบไปครองชีวิตโสดไปเนี่ยผมไม่เคยคิดงั้นเลย
ค่ะ
อืม
อืมค่ะ
แปลว่าเรามองเห็นภาพตัวเองเป็นแบบมีครอบครัวเป็นสามีเป็นคุณพ่อมีลูกอะไรเงี้ยมองภาพเห็นภาพอย่างนั้น
ใช่ครับใช่คืออยากมีครอบครัว อยากมีความรักที่ดี
ค่ะค่ะ จะมีตัวเลขอายุอยู่ตัวเลขหนึ่งที่รู้สึกว่าฉันจะมีครอบครัวในวัยเท่าไหร่คะ
จริงๆผมพูดตัวเลขนี้มาตั้งแต่แบบผม20ต้นๆแล้วว่าผมอยากมีลูกตอนอายุ35
ค่ะ
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ
ไม่ 33นะครับ
อุ้ย
เอาอาจจะเป็นตามแปลนก็ได้นะ
ซึ่งก็ใกล้แล้ว ก็ถ้าแบบถึงวันนั้นผมพร้อมคำว่าพร้อมก็คือทางด้านการเงินทางด้านเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ถ้ารู้สึกว่าพร้อม ก็ไม่ผมไม่ติดอะไรตอนนี้ก็ใช้เวลาศึกษาดูใจกันไปตลอดเวลาที่ผ่านมาผมรู้สึกสบายใจนะที่ได้อยู่กับเขาคุยกับเขา
ค่ะ มีความกลัวไหมคะด้วยความที่เป็นดาราเนาะแล้วเป็นดาราขวัญใจประชาชนขนาดนี้เอ๊ะเรื่องของการมีความรักมันจะทำให้เรตติ้งตกไหมนะ
คือผมรู้สึกว่าผมอายุ33แล้วผมไม่ใช่แบบดาราวัยรุ่นแล้วนะครับเรื่องนี้ผมก็เลยแบบไม่ได้รู้สึกว่า มันจะเป็นประเด็นในชีวิตผม
ที่บ้านล่ะคะในเรื่องของการมีครอบครัว
ที่บ้านเขาอยากเห็นหลานครับคือคุณพ่อเนี่ยพูดมาตั้งนานแล้วว่าแบบอยากเห็นหลานนะ เมื่อไหร่แบบจะไปคุยกับเขาแบบว่าไปขอเขาไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือเขาก็อยากเห็นรันตั้งแต่ผมอายุ20ปลายๆแล้วฮะ
<laughs> คุณพ่อตั้งความหวังไว้ไปมาก
ครับเห็นผมเป็นคนนิ่งๆเนี่ยคือคนที่มาเติมเต็มผมก็คือเป็นคนที่แบบคุยเก่งร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยผมก็เคยคุยกับคนที่นิ่งๆเหมือนผมนะมันก็ไปกันไม่รอดเพราะมันต่างคนต่างเงียบ
ต่างของชีวิต
แต่เขาเป็นคนคุยนะคะคือเคยไปเจอเขาอย่างในกองถ่ายเนี่ยก็นั่งคุยเขาก็คุย
ผมคุยได้
แต่เขาจะไม่ได้คุยแบบว่าอย่างพวกเราอ่ะเราจะคุยแบบไร้สาระตลกขำอะไร
คือ ใช่คุยเป็นชั่วโมงแล้วยัง
กันไปอะไรอย่างเงี้ย
ประเด็นเรายังไม่เคลื่อนเลยค่ะเราก็จะวนๆอยู่กับเรื่องการเล่นมุก
ใช่แต่นี้เขาจะเป็นเรื่องเป็นราวจะคุยเรื่อง
จริงๆหลายคนกลัวผมนะกลัวว่าเฮ้ยถ้าเจอแล้ว สนจะคุยด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะดูจากภาพภายนอกเนี่ยคนจะแบบคิดว่าเฮ้ยเขาต้องเป็นคนแบบขรึมๆนิ่งๆแน่ๆเลยอะไรเงี้ยจริงๆผมคุยนะครับ
จากการผ่านความเจ็บปวดจากความรักมาหลายต่อหลายครั้งวันนี้มุมมองในเรื่องของความรักของสนเป็นยังไงบ้างคะ
ผมรู้สึกว่ามันคือ การเดินไปด้วยกัน เป็นการร่วมทุกข์ร่วมสุขนะครับคือเวลาสุขแล้วสุขด้วยกันเวลาทุกข์เนี่ยทุกข์ไปกับเขาแล้วก็ปกป้องกันและกันเขามีหลายเหตุการณ์มากๆที่ผมรู้สึกว่าเขาปกป้องผม แล้วเวลาเขามีปัญหาอะไรคือผมรู้สึกเป็นเดือดเป็นร้อนแทนเขาผมไม่รู้ว่าผมจะนิยามความรักว่าอะไรแต่นี่เป็นนิยามความรักของผมผมดูแลเขาเป็นคนในครอบครัว จริงๆครับ
เราอาจจะไม่เห็นสนได้เปิดเผยเรื่องส่วนตัวค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันพิเศษที่เขาได้ ให้เกียรติกับรายการนะในการพูด
ถามจริงๆรู้สึกยังไงบ้างกับการมานั่งคุยกับพวกพี่วันนี้
จริงๆผมอ่ะอยากให้คนรู้จักผมมากกว่านี้นะ คือที่ผ่านมาที่คนไม่รู้จักมันไม่ใช่เพราะผมปิดนะแต่ผมแค่แบบอาจจะยังไม่รู้วิธีเปิดตัวเองให้คนเข้าใจ
พี่ว่าวันนี้เขาจะรู้สึกดีที่เขาได้รู้จักในด้านลึกรู้จักกับตัวตน
ค่ะ
ถือว่าเป็นความตื่นเต้นไหมคะที่ได้พูดเรื่องความรักวันนี้ตื่นเต้นปะ
ของสน
ตื่นเต้นนะ
พี่รู้สึกนะว่าสมตื่นเต้นอยู่
ผมตื่นเต้นผมไม่เคยเปิด ขนาดนี้กับที่ไหนเลยครับผมนี่เป็นที่แรกจริงๆให้ได้รู้จักว่าผมแบบมุมมองผมเป็นยังไงผมผ่านอะไรมาบ้าง
ค่ะค่ะ ค่ะ
มาวันนี้ได้บอก คนที่เราคุยด้วยอยู่ไหมว่าเดี๋ยววันนี้มานะวันนี้จะพูดเรื่องความรักนะได้คุยกับเขาปะ
ผมก็บอกเขาว่าเดี๋ยว น่าจะตกใจนะเพราะสิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยผมจะเล่าเหตุการณ์ในชีวิตเราจริงๆนะ
ค่ะ
ที่แบบผมไม่เคยพูดมาก่อนอะไรเงี้ยเขาก็ฟังเขายิ้มๆอะไร
ในวันที่ ปกติแล้วอาจจะไม่ได้พูดถึงกันและกันผ่านสื่อ
ค่ะ
มากนักสักเท่าไหร่ วันนี้บอกเขาแล้วว่าเนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องของเรา แน่นอนเขาดูอยู่เกือบจะเป็นครั้งแรกก็ได้ที่พูดถึงเรื่องนี้เขาดูอยู่ด้วยอยากถือโอกาสนี้พิเศษสักนิดนึงอยากบอกอะไรกับเขาเป็นพิเศษไหม
ค่ะ
จะทำให้ดีที่สุดนะครับ ก็ ดูแลกันไปนะ
ดูสายตาดิดูสายตาค่ะทุกคน
ครับ <laughs>
<laughs> นะคะวันนี้คนจะได้รู้จักสนยุกต์ในหลายๆมุมแล้วมันทำให้พี่รู้สึกว่าคนบางคนอยากตอบนะแต่แค่ไม่มีใครถาม ก็เลยไม่รู้ว่าจะบอกยังไง เพราะตอนแรกเลยเข้าใจอย่างที่น้องอั๋นบอก เอ๊ะสนจะเป็นคนมีกำแพงไหมนะ เอ๊ะเราจะสามารถผ่านกำแพงนี้เข้าไปคุยกับตัวตนจริงๆของน้องไหม แต่วันนี้พอนั่งคุยแล้วรู้สึกไหมคะว่าในที่สุดแล้วก็แค่ถามสิแล้วเดี๋ยวผมก็จะตอบให้
ใช่ครับผมรู้สึกงั้นมาตลอดนะเวลาแบบ
ค่ะ
ผมไม่ได้แบบอยากปิดอยู่แล้ว
ค่ะ
ปิดตัวเองไม่เคยคิดงี้เลย
ค่ะ
ค่ะ
มีอะไรไหมคะที่ยังอยากพูดอยากบอกกับใครๆแต่วันนี้เราไม่ได้ถาม
คำถามที่ดีจังเลยมีอะไรอยากตอบไหมที่เราไม่ได้ถามอ่ะ
ยังไม่ถามใช่ใช่ค่ะ
เอาง่ายๆ
ให้ถามเองตอบเองด้วยอ่ะ
ละครเรื่องต่อไปผมเรื่องอะไรนะครับ
แปลว่า
ขอให้
เรื่อง
ได้
เล่น
อะไรนะครับ
คิวแล้วพี่ฉอดแปลว่าได้คิวแล้ว
เถอะ ขอให้เล่นเถอะเดี๋ยวจะส่งเรื่องไปให้เรื่อยๆจนกว่าจะถูกใจแล้วกัน
ค่ะ และบทอาจจะซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆลึกลับขึ้นเรื่อยๆนะคะมีอะไรอยากจะบอกไปยังหลายๆคนที่ให้การสนับสนุนหรือบางคนอาจจะให้การสนับสนุนตั้งแต่วันแรกที่เห็นสนยุกต์บนหน้าจอ
ครับผม ครับ ผมอยากขอบคุณมากๆนะครับตั้งแต่ผมเข้าวงการมาคนที่อยู่เคียงข้างผมมาคอย support ผมทำให้ผมโตขึ้นเป็นประสบการณ์ทำให้ผมเป็นคนที่ดีขึ้นนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนในชีวิตผมจริงๆครับผม
และสำหรับโฉมโฉดก็กำลังเข้มข้นด้วยอยากฝากอะไรกับผลงานตอนนี้ล่าสุดของเราฮะ
เข้มข้นมากนะครับคือ ไม่อยากให้พลาดเลยสักตอนเดียวนะครับเพราะว่าถ้าพลาดนี่เดี๋ยวหลุดยาวนะครับ ในเรื่องเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงเดาไม่ออกหรอกตอนจบเป็นยังไงนะครับเพราะตอนผมอ่านบทผมยังเดาไม่ออกเลย
ซึ่งเดี๋ยวก่อนจะจบนี้มันจะ
มัน
อีกหลาย twist
หลาย twist มากมันเข้มข้นมากแล้วก็เดือดมากครับ
ค่ะ
ไม่ควร spoil
ครับ
ใช่
นี่ไม่ควร spoil
งั้นรอดูก่อนงั้นรอดูไปก่อน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าใครที่แบบยังไม่ได้ดูตั้งแต่ต้นไปไล่ดูย้อนหลัง AIS Play ได้ด้วย
ค่ะ อืม
แล้ววันนี้ครับเป็นวันที่เราได้รู้จักกับผู้ชายคนนี้แล้วผมนั่งอยู่ตรงนี้ผมรู้สึกเลยว่าเขา
ครับ
ในชีวิตจริงเขาก็เป็นพระเอกมากเลยนะ
เกิดมาเพื่อเป็นพระเอกเลยเนาะ
จริงๆเราได้รู้จักกับตัวตนของผู้ชายคนนี้มากขึ้นจริงๆนะครับแล้วก็เรียนรู้วิธีคิดผ่านชีวิตของคนดังนั่นคือความตั้งใจของเราเหมือนเดิมไม่ได้อยากเข้าไปแบบ ใครอะใครอะเปล่านั่นไม่ได้จุดประสงค์เลยเราอยากรู้แค่ว่าไม่ว่าจะกับใครก็ตามที่ผ่านมาสุขหรือทุกข์คุณรับมือเรียนรู้อะไรจากมันและเราเรียนรู้ไปด้วยกันผ่าน ClubFridayShow ในทุกๆวันเสาร์เที่ยงตรงแบบนี้นะครับวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราสนยุกต์ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
นะคะ
ครับขอบคุณครับ
ะ
ค่ะ
และต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับผู้สนับสนุนของเรานะครับนั่นก็คือ แลคตาซอยโกซีรีส์ครับเติมคุณค่าและความอร่อยทุกกล่องเต้าหู้ไข่ไก่ตรานางพยาบาลเนียนนุ่มกลมกล่อมเคลิ้มมานานกว่า50 ปีครับและห้ามพลาดนะครับสำหรับ ClubFridayShow ทุกวันเสาร์เราเจอกันที่ช่องวันสัปดาห์หน้าแขกรับเชิญคนพิเศษของเราอีกครั้งหนึ่งเปิดใจในวันนี้ที่ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปแต่ยังคงต้องเดินหน้ากันต่อไปพร้อมกับปู Blackhead มาอัปเดตชีวิตล่าสุดพร้อมๆกันใน ClubFridayShow วันเสาร์หน้าด้วยเช่นกันนะครับวันนี้หมดเวลากันแล้วนะครับเราทั้ง4คนรวมถึงพี่อ้อยพี่ฉอดด้วยนะครับลาคุณผู้ชมไปแล้วนะฮะแล้วเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผมรู้สึกว่ามันคือการเดินไปด้วยกัน เป็นการร่วมทุกข์ร่วมสุขนะครับคือเวลาสุขแล้วสุขด้วยกันเวลาทุกข์เนี่ยทุกข์ไปกับเขาแล้วก็ปกป้องกันและกันเขามีหลายหลายเหตุการณ์มากๆที่ผมรู้สึกว่าเขาปกป้องผม แล้วเวลาเขามีปัญหาอะไรคือผมรู้สึกเป็นเดือดเป็นร้อนแทนเขาเป็นนิยามความรักของผม
ก็ยังได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก